แจก checklist ของใช้ทารกมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย 16 รายการตามนี้เลยคุณแม่ save ได้เลยนะ 1. ผ้าห่อตัวทารก 2. เสื้อผ้าเด็กอ่อนก็เลือกแบบที่ผ้านุ่มๆนะคะ ไม่ระคายเคืองผิว 3. ผ้าอ้อมจะเป็นสำเร็จรูปหรือเป็นผ้าอ้อมทั่วไปก็ได้ค่ะ 4. อ่างอาบน้ำแล้วก็ฟองถูตัวนะคะ 5. สบู่และแชมพูแบบสำหรับเด็กอ่อน 6. โลชั่นหรือ baby oil ของเด็กค่ะ 7. ผ้าเช็ดตัวแนะนำให้เลือกเป็นแบบขนนุ่มๆนะคะ 8. cotton bud แล้วก็ทิชชู่เปียกนะคะ แนะนำให้คุณแม่เลือกแบบที่อ่อนโยนต่อผิวลูกค่ะ 9. น้ำยาซักผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ เลือกเป็นของน้องน้อย baby ได้เลย 10. เสื้อชั้นในให้นมอันนี้เป็นของคุณแม่นะคะ 11. เครื่องปั๊มนม 12. ผ้าคลุมให้นม ต่อไปข้อ 13 จะเป็นหมอนรองให้นมนะคะ นี่ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้คุณแม่ตอนที่ให้นมลูกค่ะ 14 ขวดนมแนะนำให้คุณแม่เลือกแบบที่ทนความร้อนได้นะคะ 15 น้ำยาล้างขวดนมค่ะ และ 16 เครื่องนึ่งขวดนมก็จะเหมาะกับการทำความสะอาดขวดนมของลูกน้อยของเรา มีของใช้อันไหนที่เฟิร์สลืมไปนะคะ ก็เม้นบอกได้เลยเผื่อคุณแม่อยากจะเพิ่มเติมจาก list นี้
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Kontong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ